แม่ลูกของนายฮ้อยอยู่บ่นี่ บ่บ่แม่นบ่ โอ้เจ้าของเพิ่นผูกไว้โอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้าน หนองแก่ตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันสำคัญแล้วพี่น้องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสองมื้อต่อเนื่องพี่น้องวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ทางจังหวัดอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงพี่น้องเนาะก็ไปชม อ่าประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นประเพณีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้บ้านไกลไปเที่ยวงานได้พี่น้องจังหวัดอุบลเพิ่นจัดปีนี้แห่สองมื้อเลยพี่น้องเมื่อวานนี้ต้นเทียนเขาธงสีเมืองก็มีแต่ต้นงามเลยพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแห่มื้ออื่นแห่นำพี่น้องอ่ะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปเที่ยวได้อยากไปเที่ยวชมงาน ประเพณีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามกับสิพาลูกพาหลานไปคือกันฝ่าวมาตาเสาเด้อพี่น้องสิเปิดคลิปตาเสาอ่าก็ฝากซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องอยู่ไกลไกลทางใดจังหวัดใดก็ คอมเมนต์กันมาเนี่ยพี่น้องเนาะ น้ำท่าไปจังใดบ้านสว่างงัวงามเฮาน้ำท่วมเขาแล้วพี่น้องท่วมเขามิดจีรีสองมือมาล่ะมือที่สามบ่ฮู้ว่าสิเห็นใบวีบ่ <laughs> เนาะก็อยู่ทางบ้านพี่น้องเป็นบ่เนาะน้ำหลายบ่ก็ คอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะ พายางพาสำรวจราคางัวมื้อนี้งัวคึกคักพอสมควรในช่วงวันเทศกาลอ่า สำคัญทางพระพุทธศาสนาเฮามาเบิ่งงัวผู้น้อยตัวนี้สายเท่าจักบาทเนาะ เพิ่นเปิดไว้จักบาทหือ จักบาทครับนี่ สองหมื่นสามพัน พี่น้องอู้สายเท่าพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายสายเท่าใดลูกไม่เราไม่ก่อสองสามเพิ่นเปิดไว้ โอ้ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอืม เป็นตาต่อรองเป็นตาใดเพิ่น โอ้ยสองหมื่นสามพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สายเท่าพี่น้องยาวอาดลาดต้นโตดี เอาไปเป็นพ่อขอกพ่อขายพ่อพันธุ์พ่อลูกพ่อใดฮึ
ซีไว้
ลูกซี่วายนี่พี่น้องถ้าญาติซี่วายศูนย์เก้าหกพี่น้อง โอ้ยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์สายเท่าเบิ้งตะดอกเพิ่นงามพี่น้อง งัวตะดอกงามหลังตรงท้ายดีน้ำไตดีเครื่องดีแต่ว่าเป็นสายเท่าเลยพี่น้องเพิ่นมาจากไสพอ
น่าจะอาสามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดงัวงามอาสามารถพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ได้แต่งแต่ว่าเป็นท่าญาติซี่วาย เบิ่งแข้งขาตนโต สองสามเพิ่นเปิดไว้เนาะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
สองหกแปดเก้า
สองหกแปดเก้าพี่น้องสายเท่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผม ของในห้อยมีอยู่บ่ครับ แม่นบ่โอ้มาเบิ่งบาดนี้บักใหญ่พี่น้องบาดแดงจึงคืงเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามห้าครับ
สามหมื่นห้าพัน แดงจึงคืงพี่น้องอันนี้ก็ลูกมีเรามีก่อเบิ่งหน้าตาเพิ่น
เค เอฟ ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นี่บ่บุ้ยพี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอคุ้มฝูงได้สบายแล้วตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง บักใหญ่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะ
ครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดเบิ่งตาหนอกเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตแข้งขาบุ้ยขาพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่คักพี่น้อง ได้มาตัวเดียวบ่ครับ
แต่มาสองตัวขายตัวหนึ่ง
โอ้ขายตัวหนึ่งล่ะ ได้มาแต่ตัวผู้เนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลายไข่ดำปลายเครื่องดำพี่น้องแข้งขาบ่ต้องห่วงเลยเอาไปไปพอขอคอขายพอคุ้มฝูงสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้มาจากไสครับ
อาสามารถ
อาสามารถน้ำกันเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
ห้าหกสามสี่ครับ
ห้าหกสามสี่ผู้ใดสนใจพอขอกพอขายพอพันพอคุ้มฝูงตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยในช่วงที่ราคางัวยังบ่ทันแลนปานใด อ่าแต่ว่าราคาผสมหลอดมันแพงเอาตัวนี้ไปตอบโจทย์เนาะได้สบายเลยเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้พี่น้องเพราะว่า สายดีสาย เค เอฟ สามหนึ่ง เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม เอา อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องคึกคักพอสมควรในมือเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ แรกๆผมคิดว่าสิไปดีบ่เนาะสิมีหลายบ่เนาะงัวว่าซั่นแต่ว่าก็คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพจเนาะพี่น้องย่านพ่อแม่พี่น้องถาเบิ่งก็เลยมาเด้พี่น้องเทศกาลบ่ได้ก็มาโอ้มาเบิ่งแม่สาวขออนุญาตครับผม แม่สาวพี่น้อง แม่สาวเดียวเนาะลูกเนาะ ผสมแล้วบ่ลูก
บัวครับงัวเนื้อครับ
งัวอ๋อเปิดเท่าไหร่ลูก
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า เพิ่นตีเป็นสายเนื้อพี่น้อง มันคืออ้วนครับพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดอ้วนครับพี่น้องเนื้อหนังตนโตสองหมื่นเก้าโตบักใหญ่พี่น้อง โตบักใหญ่สองหมื่นเก้าพันเพิ่นกำลังต่อเพิ่นกำลังต่อเนาะเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องอ่ะให้เพิ่นต่อรองก่อน เอามาทางพี่พี่น้องนี่ก็เป็นสายเนื้อตีเป็นสายเนื้อใหญ่คือกันแต่ว่าสายบ้านๆเฮาตัวนี้พี่น้อง ขออนุญาตครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นหนึ่งพันห้า
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบ่ทันทองเด้เนาะ
บ่รู้คือกันครับบ่ได้
โอ้บ่ทันหูแต่ว่าตนโตดีๆสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใหญ่ยาวงามพี่น้องแต่ว่าบ่สูงแต่ว่ามันใหญ่พี่น้อง ความสูงบ่เท่าใดแต่ว่าใหญ่ยาวงาม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสเหรอ
ว่าปีครับ
ว่าปีขออนุญาตเบอร์โทรครับผม เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์เก้าหก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องสาย อ่าแม่พันธุ์ตันๆใหญ่ๆบ่ทันทองเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะมาเบิ่งโคมนี่เพิ่นสิเปิดเท่าใดน้อพี่น้อง แม่สาวทั้งสองบ่นี่ เพิ่นกำลังต่อรอง กำลังต่อรองบ่ลูกโอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นเปิดจังใด
เปิดหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อยไร่ละ
ครับ
โอ้ไร่ละหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องไร่ละสีเม็ดกับเปลือกเหนียวสีออกเทาๆอ๋อสีออกนวลๆพี่น้องหมื่นสามพันห้าร้อยไร่ละเด้พี่น้อง ไร่ละหมื่นสามพันห้าร้อยเอ้าตัวผู้ตัวนี้
ตัวหนึ่งตัวผู้ครับ
โอ้ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ขั้นเปิดใส่กันเท่าไหร่สองตัวนี่ สองหมื่นหกเนี่ยบ่ โอ้ท่านเปิดใส่กันสองหมื่นหกพันเพิ่นถัวใส่กันแม่กับผู้เนาะเพิ่นถัวใส่กันพี่น้องโอ้ แม่ผมเห็นแต่ตัวแม่แต่ว่าตัวแม่งามอยู่พี่น้องตัวผู้เอาไปขุนเนาะเอาไปขุนเพราะว่ามันยังจอยอยู่เอาไปขุนต่อต่อยอด เพิ่นแต่ว่าเพิ่นตีใส่กันล่ะพี่น้องตีใส่กัน เป็นสองหมื่นหกเนาะ สองหมื่นหกเพิ่นว่าผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองมีเบอร์โทรป่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่แปดเจ็ดเก้า
สี่แปดเจ็ดเก้าผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม โคมนี่เด้อพี่น้อง สองหมื่นหกพัน ต่อใส่กันเพราะว่าผูหนึ่งแม่หนึ่งแต่ว่าแม่สาวงามแล้วพี่น้องต้นโตดีเลี่ยมโตดีพี่น้องสายพัฒนาอยู่แต่ว่าสีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคัก อ่ะ งัวกะหลายคนกะหลายคนมาซื้อคึกคักพี่น้องขี้ตมก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> ขี้ตมก็พอเห็นคือกันพี่น้องอ่ะขี้ตมก็มีแต่ว่าสายหูบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอยาก เบิ่งสายหูอยู่บ่มีพี่น้อง อยากพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสายหูแต่ว่าหาบ่เห็นสอดส่องสายตาหาบ่เห็นเลยพี่น้อง สายหูจะลำบากในภาคอีสานเฮาพี่น้องจะหายากส่วนใหญ่เพิ่นจะเลี้ยงอยู่บ้านเพิ่นบ่ทันเอาออกเนาะพี่น้องเนาะจะบ่ทันออกตลาดปานใด ก็ต้องขอโทษขออภัย มาเบิ่งแม่สาวบักใหญ่พี่น้องสายพัฒนาแต่งเขามาเรียบร้อยเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องแม่บักใหญ่เด้แม่สาวตัวนี้ นี่มาเบิ่งพี่น้อง
นั่นตัวแห่งดี
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
<coughs> ว่าราคาสองหมื่นกว่าหรือสองหมื่นหกพันกว่า
สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันกลัว
ครับหกพัน
กลัวไปหาร้อยบ่
กว่าไปสามร้อยสี่ร้อยนี่ละ
<laughs> กลัวไปสามร้อยสี่ร้อยเดี๋ยวเพิ่นว่า
เออ
สองหมื่นหกพันกว่ากว่าเพิ่นว่ากะประมาณสามร้อยสี่ร้อยแล้วตาสิให้เพิ่นว่า มองต่อรองกันเอาแม่สาวอยู่เนาะ
ครับ
ยาวอาลาดพี่น้องบ่ทันท้องตัว
เขาไม่เก่าเขาก็สิเขามาเขาก็ว่า
โอ้เนาะเบิ่งเบิ่งนมเบิ่นพี่น้อง เออนมไข่เด้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะท้องบ่ท้องไปรุ่นเอาแต่ว่าโตยาวแล้วพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าได้เขา ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โอ้งามเด้พี่น้องสองหมื่นหกพันกว่ากว่าเอาสามร้อยสี่ร้อยก็เอาเพิ่นว่าต่อรองเอาเนาะ
ครับ
เอาเพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากอะไรเท่านี้นะครับ
ร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
บ่มีแม่สรุปบ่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 ถือเลย
โอ้เพิ่นมีเบอร์โทร บ้านใดฮือ
ที่บ้านแม่เรา
บ้านใหม่เรา
บ้านแม่เราแม่เราบ้านค่ายที่
โอ้ครับผมเอาผู้ใดสนใจก็ไปหาบ้านเพิ่นก็ได้งัวงามเพิ่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานสองหกเนาะ
ครับ
สองหกกว่าๆเพิ่นนะ
ต่อต่อลองเอา
ต่อเอาเนาะ แม่ลูกจักบาทครับนี่
แม่ลูกนี่ว่าเก้าพันเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ด พี่น้องสองตัวผู้หรือแม่ล่ะฮือนี่
แม่ครับ
แม่ได้พี่น้องป้าดสีสาดสายเทาตะวสาดสะอาดสะอาดงามงามลูกสาวงาม ปาด แม่ซ้ำหนึ่งลูกสาวงามงามพี่น้อง
แม่ก็รับประกันตรวจท้องได้
ท้องอีกปาด สมาขายถึง <laughs> สิบเก้าอาซานพี่น้องสิบเก้าห้าร้อยอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้สิบเก้าห้าร้อยแม่ท้องประกันพร้อมได้พี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามได้พี่น้อง
แม่นครับ ครับ
สายบ้านๆเฮาแต่ว่างามสายเท่านี่ผมประกันความงามแม่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามงามสิบเก้าห้าร้อยสองตัวสามหัวใจเอาไปรุ่นเอารับประกันพร้อมเรียบร้อย
แม่นครับ
พี่น้องสายเท่าไปตาเลี้ยงผู้ใดอยากเลี้ยงงัวโคมนี่ตอบโจทย์ได้พี่น้องเนาะ
ครับผม
แม่ให้ลูกดีนี่เบิ่งการจ่ายลูกแม่เพิ่นพี่น้องงามลูกสาวงามงามต้นโตดีดีพี่น้องนะท้องดีอ่างลางลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องใสสะอาดอุ้ยงามอ่ะ
บ่มีตำหนิเด็กคน
ลูกสาวงาม เนาะบ่มีตำหนิเบิดเนาะ
แม่นครับรับประกัน
อุ้ยพี่น้องรับประกันตำหนิเบิดสุอย่างแม่เพิ่นท้องแล้วดิพี่น้องแม่ท้องแล้ว ออนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องใสงาม โอ้งามอ้าวสิบเก้าห้าร้อยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับผม ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
สามศูนย์หนึ่งสอง
สามศูนย์หนึ่งสองพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพื่อได้สิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองตัวสามหัวใจลูกสาวงามรับประกันความงามเพิ่นขอบคุณหลายๆหมานครับผมเพิ่นมาจากไสเหรอ
ครับ มาตาเนี่ยบ้าน
เลยเท่านี้
เราเอ็นเฮานี่ล่ะบ้านหลัง้ทุ่งหนองกว้างบักโคกรามเฮานี่ครับ
โอ โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อฝากบ้านสมหวังง่วงงามน้ำเนี่ย
ครับผม
บักผู้น้อยเฮาจักบาทได้ขายแล้วบ่นี่
ลอยก็ลอยอะไร
ขายแล้ว
ขายจักบาท
ขายหกพันห้าเนี่ยหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องเอ้าฉีดละบาทนี่
ขายถือขายถือครับ
<laughs>
ว่าตัวน้อย
โอ้เพิ่นคือฉีดไว้แท้
ต้องไปต่อกัน
เอ๊ะ
ได้เท่าไหร่
ต่อกันเพิ่นบ่ขายเด้เพิ่นบ่ขาย แต่ว่าตัวนี้ถูกเนาะ
ตัวนี้
หมื่นหกพันห้าร้อย ถือว่าถูกเด้นี่
เดี๋ยวเจ็ดพันกับอะไร
โอ้ เจ้าเดียวกันนี่บ่
นี่เจ้านี่แหละ
โอ้
เจ้าเดียวกัน
เวียดนามบ่
เวียดนามฟังเสียงบอก
โอ้ฟังเสียงว่าเป็นเวียดนาม
เพิ่นว่าตัวนั้นอ้วนพะนะตัวนี้อ้วนเคยอ้วน
ตัวนี้ให้เท่าไหร่นี่
อ้วนสูสีกัน ได้เจ้าบ่าว
โอ้ตัวนี้อ้วน
ตัวนี้แพงกว่าตัวนี้พะนะ
บ่ แต่ว่าตัวนี้โครงสร้างดีเอาไปขุนได้
เอ้ยตัวนี้มันสูงมันโจรมันโจรสีก็ดี
ต่อยอดได้มันสูงโครงสร้างดีเออเพิ่นว่ามันโจรโจรอีหลีเนาะคำว่าโจรนี่คือสูงเด้พี่น้อง <laughs> สูงดีหุ่นดีโครงสร้างดีอ่าภาษา
อ้วน
อีสานวันละคำโจรนะ <laughs> สู้บ่ได้เอาไปขุนเขาข้อขุนสู่ตัวนี้บ่ได้
แต่ว่าเลี้ยงไปโดนสู่ตัวนี้ว่าได้ ได้แล้วไกลกันหลาย้
โอ ห่วย เอาไปขึ้นไม่ลบสีออก <laughs>
เฮ็ดพอพันได้พุ่นแล้วสีสีมันก็ดี
เนาะ โอ้สีก็ดีให้สีพร้อมโอ้เออ มาลบสีออกอันนี้สีสนิม สีสนิมแต่ว่าบ่ทันใดกันมันขาดทุน เพิ่นขายแล้วเพิ่นขายแล้วเออเออ ให้เราหลายขึ้นมาอีกได้อยู่
ว้าบ่ได้ดอก เขาติดจ้า
สิด่าซั่น ในห้อยเฮาดีอยู่เนาะแต่ว่าเวียดนามเพิ่นคือกดราคาแท้เนาะ คันบ่ได้ก็อย่าขายเด้อบ่ได้ราคากัน เพิ่นให้จักบาทนี่
หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยครับ
โอ้ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
ซื้อมาสองหมื่นห้าร้อย
ห้วย คือขายซะน่ะ
ว่าขายได้หรอไม่ได้ขาย
โอ้ โอ้ หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้อง หมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้ต้นโตดีอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองไปนำพี่น้องเบิ่งการซื้อการขายไปนำงัวพี่น้องหลายอยู่ตลาดนัดบ้านหนองแกเฮาพี่น้อง อ่ะ คำว่าโจร <laughs> พี่น้องฮู้บ่คำว่าโจร โจรคือสูงเด้พี่น้องสูงค่อยย่อยเพิ่นว่าโตมันโจรดีว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะ ย่างต่อเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำ งัวทางพี่งัวใหญ่พี่น้องสายพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เพิ่นก็เอามาขายแต่ว่าสายหูบ่มีพี่น้องสายหูบ่มีอ่ะ สายหูบ่มีเนาะ โอ้ยตัวนี้พี่น้องพ่อพันธุ์สายพ่อพันธุ์จะอยู่ทางพี่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้อง
ฮัลโหลครับ ขอความร่วมมือพี่น้องกับทุกคนครับเด้อ
โอ้มีสายหูตัวนั้นบ่
บอกว่าทางด้านนอกบอกว่าทางในคือกันครับ
แม่พันธุ์สายหูแต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้อง แม่พันธุ์สายหูเพิ่นผูกไว้
ครับเสาร์นี้ก็สิบ่มาได้นะครับเนาะเพราะว่า เข้าพรรษาครับพี่น้องบ่ได้มาหลายครับบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายครับ
<laughs> บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัว
ในห่างข้างไกลคือกัน บ่ขาดน้ำบ้านเฮาคือกันครับ
ที่ตลาดนัดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะชุดที่สองขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญ
บางหม่องก็มีการ แห่เทียนตั้งขบวนครับ ก็มาบ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองครับก็เป็นกรรมการเป็นหยังก็บ่ได้มา
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกัน
เอาฉะนั้นแล้วครับเสาสิมาเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
หลายเลยครับเด้อ เสาสิมานี่หลายเสา